กระชับขึ้นมากนะครับ แล้วก็ไปไหนมีแต่คนชม ตอนนี้ถ่ายมุมไหนก็ดูหน้าเล็กหน้าเรียวครับ ผลลัพธ์ออกมาดีแล้วก็ประทับใจมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงโจจากเพจโจน่าทานนะครับ วันนี้ก็ครบ สาม เดือนนะครับสำหรับการดูดไขมันหน้าและเหนียงนะครับ แล้วก็ทำ J-Plasma กับคุณหมอสมบูรณ์ที่ Apex ครับผม หน้ากระชับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คุณหมอบอกว่ายังจะกระชับกว่านี้ได้อีกครับผม คุณหมอเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวคนไข้คนนี้มากนะครับ เพราะว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ออกกำลังกายควบคู่นะครับทำให้น้ำหนักลงไปด้วยแล้วก็ไขมันก็จะหายไปเร็วขึ้นครับผม ปัญหาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาดูดไขมันหน้าเราจะดูโตกว่าวัยนะครับ เพราะว่าไขมันเราเยอะใช่ไหมครับ เหนียงเราเยอะมองมุมไหนแล้วก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ ก็เลยตัดสินใจมาดูดเหนียงไขมันนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดแล้วก็ดูแลง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ หรือว่าเป็นเพศไหนวัยไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่มีปัญหาเหนียงแล้วก็ไขมันเยอะแบบลุงโจยังไงก็ลองมาปรึกษาที่ Apex กับคุณหมอสมบูรณ์ดูก่อนได้นะครับ ถ้าชอบก็ลองตัดสินใจทำดูครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน Apex ตัวจริงเรื่องดูดไขมัน